สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU 32,900 เป็นเซตปีใหม่ครับ เราเริ่มจาก CPU ก่อนฮะ นี่คือ AMD RYZEN 5 3600 6 Core 12 Thread 4.2 GHz Turbo Mainboard Gigabyte A320M-S2H รองรับได้เยอะนะครับ USB 6 พอร์ต 3.1 Gen 1 Support PCIe Gen 3 นี่คือ RAM จาก Kingston ตัว Fury ครับ 16 GB bus 2666 MHz การ์ดจอจะเป็น GALAX GeForce GTX 1660 Super RAM 6 GB GDDR6 ครับ Power Supply เป็นของ Cooler Master ครับ Cooler Master 600 วัตต์ Elite V3 ครับ SSD Hikvision 400 ฮะขนาด 480 GB CPU Z ครับ AMD RYZEN 5 3600 Code Name Matisse 65 วัตต์ Socket AM4 7 Nanometer Mainboard ตัวเริ่มต้นครับ Gigabyte A320M S2 SCF Memory ครับ 16 GB รูปแบบ DDR4 ครับ Channel เป็น Dual Bus RAM 2666 MHz SPD ครับ ก็คือโชว์ว่ามันจะเป็น RAM Kingston Chip Samsung นั่นเอง กราฟิกครับ เป็น NVIDIA GeForce GTX 1660 Super เทคโนโลยีการผลิต 12 นาโนเมตร Max TDP สูงสุด 125 วัตต์ ถ้าเรามาดูตรงนี้ครับ 1,408 CUDA Core Bus Width ของ RAM 192 บิต ใช้ RAM GDDR6 ครับ RAM 6 GB Bandwidth ค่อนข้างเยอะนะ 336 กิกครับ เดี๋ยวเราจะไปเกมแรกกันอย่าง Forza Horizon 5 Full HD ครับ 1920 คูณ 1080 แล้วก็กราฟิกตรงนี้ปรับ Ultra 70 เฟรมประมาณนี้ การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ 99%ครับ แล้วก็ CPU อย่างที่บอกครับ 6 Core 12 Thread ทำงาน 40%ฮะ นี่คือปกติ RAM กิน 11 กิกเล่นได้ครับ เกมแรกอย่าง Forza Horizon 5 ครับ ไปดู FiveM กันครับ กราฟิกครับ Full HD 4 หลอดหลักเต็ม ปรับ Very High ทั้งหมดครับ 95 เฟรม RAM กิน 13 กิกดังนั้นเนี่ย FiveM เนี่ยขั้นต่ำเนี่ย RAM ควรที่จะเป็น 16 กิกขั้นต่ำ RAM กิน 14 กิก CPU ปกตินะ ปล่อยให้มันเล่นไหมครับ 70 องศา นี่คือปกติของมันอยู่แล้วฮะ นี่คือคร่าวๆนะ FiveM ฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ Battlefield 2042 ครับ Setting ตรงนี้ครับ Display ครับ 1920คูณ1080 ปรับ High นะ ประมาณ 50-60 เฟรมนะครับ ดูอีกกูก็ตายอีก ไม่รู้ตัวหลุด ตัวหลุด ตัวหลุด ที่จริงแล้วมันถ้าเราปิด MSI Afterburner เนี่ย มันก็เล่นได้นะครับ มันก็เล่นได้นะ <laughs> โดนเพื่อนชุบโคตรตัวภาระเลยอะเอาจริงปะคือมึงชุบกูอย่างเดียว เอาจริงรอชุบอย่างเดียวเลย เอาจริง นี่ไงเรา50-60 เฟรมฮะ เดี๋ยวไปดู Far Cry 6 ครับ Full HD 1920คูณ1080 ครับ ปรับ Ultra 77 เฟรมอ่ะ เอาประมาณนี้นี่คือ Far Cry 6 ฮะ จังหวะระเบิดตกไหมครับ ไม่ตกครับ ปกติครับระเบิดอะไรครับ นี่ครับ ก็ระเบิดกับปกติก็ไม่มีอะไรนะครับ เห็นป่ะมันก็ระเบิดตูมตามอะไรเงี้ยไม่มีอะไรครับ 70 เฟรมครับ 70 เฟรมประมาณนี้ครับสำหรับ Far Cry 6 เนาะ 32,900 ครับกับสเปคนี้ ถ้าคุณชอบจัดเลยฮะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมนะครับ ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยและมีงบเท่าไหร่อะไรยังไงสงสัยตรงไหนแฟนเพจ iHAVECPU มีแอดมินรอคำถามจากคุณอยู่ครับ ทักไปได้เลยครับ เจอกันครับ สวัสดีครับผม